สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับดิฉันนะคะ นางสาววารุณียอมพันธ์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะประจำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือผามออีแดงนั่นเอง หลายๆคนอาจจะเคยมาสัมผัสแล้วก็เคยมาเที่ยวแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่า มี อะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่ามาเที่ยวบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ผามออีแดงนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ซึ่งนะคะเรามองถ้าเรายืนนะคะจากจุดของผามออีแดงนะคะ เราสามารถมองเห็นเขาพระวิหารนะคะ ด้วยตาเปล่านะคะ ในระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเป็นมานะคะ ทำไมถึงชื่อว่าผามออีแดงนะคะ ซึ่งก็มีเรื่องเล่านะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ ว่าผามออีแดงเนี่ย มีเรื่องเล่าต่อกันว่ามีคุณครูนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นครูนะคะ ชื่อว่าครูแดงนั่นเอง ได้นั่งรถนะคะมาทัศนศึกษาที่เขาพระวิหารนะคะ หรือว่าอุทยานแห่งชาติ ผามออีแดงนะคะ ซึ่งนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับนะคะ จนมาถึงบริเวณหน้าผานะคะ รถเกิดเสียหลัก ครูแดงก็เลยตกใจนะคะ แล้วก็กระโดดออกมาจากรถนะคะ ปรากฏว่า โดนรถทับนะคะ ทำให้ครูแดงนั้นเสียชีวิตทันทีค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นนะคะ เขาก็เล่ากันต่อมาว่า ได้พบเจอกับวิญญาณของครูแดงนะคะ มาหลอกหลอนทุกคนเลยนะคะ ก็เลยทำให้บริเวณนี้นะคะ กลาย เป็นชื่อที่เรียกว่าผามออีแดงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ อ่า สำหรับ ภาพข้างล่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นนะคะ ทะเลหมอกที่สวยงามนะคะ แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศที่เย็นสบายนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้าๆ ช่วงตีห้าอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ น่ามามากๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นทะเลหมอกที่สวยงามแบบนี้นะคะ หรือถ้าเรามาในช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็สามารถมองเห็นทิวทัศน์ ที่เป็น ป่าไม้นะคะ แล้วก็พื้นที่ข้างล่างนะคะ ซึ่งเป็นประเทศกัมพูชา เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง สามารถมองเห็นทิวทัศน์แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ อ่านอกจากเราจะมาดูทะเลหมอกแล้วก็ทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ยังมีนะคะภาพแกะสลักนูนต่ำนะคะ ซึ่งเป็นภาพแกะสลักที่มีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะคะ น่าจะเป็นประเพณีของวัฒนธรรมของขอมนะคะ อ่า ก็จะมีแกะสลักนะคะ อยู่ข้างๆหินผานั่นเองนะคะ ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ เขาเชื่อกันว่าเป็นทิศแห่งความก้าวหน้านะคะ ในช่วงที่ตะวันขึ้นแล้วก็ตะวันตกดินนะคะ แสงของพระอาทิตย์จะส่องสะท้อนที่ภาพนะคะ ให้ความสวยงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นภาพแกะสลักที่สวยงามแบบนี้เลย อ่า ก่อนที่จะไปดูนะคะ ภาพประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมีบันไดให้เราลงไปดูแบบนี้ค่ะ เป็นบันไดแคบๆนะคะ ซึ่งสามารถเดินเรียงลงไป หนึ่งถึงสอง คนนะคะ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าตามหินนะคะ ก็จะมีกิ่งไม้เล็กๆนะคะ ที่มีคนเอาไปตั้งไว้นะคะ บางคนก็มีความเชื่อว่าจะทำให้ <coughs> ชีวิตของเรานะคะ ยั่งยืนนะคะ แล้วก็หรือบางคนก็มีความเชื่อว่าเอาไม้นะคะ ไปค้ำหินไว้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าหินนั้นมันจะหล่นลงมานั่นเอง อ่า อันนี้ก็คือภาพประวัติศาสตร์นะคะ มีอายุนานถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากจะมีทะเลหมอกนะคะ ทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีภาพประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ ยังมีศาลานะคะ หรือว่าม้านั่ง แล้วก็มุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเก็บภาพถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็มีมีมุมให้เรานะคะ มาถ่ายรูปนะคะ หลายจุดเลย แล้วก็ยังมีวิหารประดิษฐานนะคะ พระพุทธรูปนะคะ นาคปรก ซึ่งเป็นที่เคารพบูชานะคะ ของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาผามออีแดง แล้วก็ปราสาทเขาพระวิหารนะคะ สามารถไปกราบเคารพบูชาได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากจะไปเที่ยวผามออีแดงนะคะ ก็สามารถที่จะไปชมกันได้เลยนะคะ สัมผัสกับบรรยากาศดีๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ